นี่ทุกคนอันที่กันนี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการประกอบภายในนะครับเพื่อนๆดูครับนี่หลังจากที่เราทำความสะอาดชิ้นส่วนภายในเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผมปืนผมนั่งการนะครับดูครับนี่แหววับเลยนะครับสิ่งสกปรกไม่มีเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามาทีเอ็มดีคลินิกนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับผม
โอรถไม่ในงบลักพันนะครับสมัยนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการล้างรถนะครับไม่จำเป็นต้องธรรมดานะครับอันนี้ก็เอาข้าวมาสปาทีเอ็มดีคลินิกนะครับในงบลักพันนะครับดูครับมาทื่อนะครับทีมจ้างก็เรานะครับจะรื้อหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนภายในก็แล้วแต่นะครับดูกับตามผมพื้นผมหลังคานะครับเราจะรื้อออกไปซักหมดเลยนะครับวิธีการซักทีเอ็มดีคลินิกก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการคัดนะครับเราจะฉีดน้ำยาสลายครับแล้วก็ใช้แรงดันน้ำนะครับแบบนี้ครับจะออกเกลี้ยงแน่นอนนะครับและนี่ก็คือช่วงล่างต้นที่มานะครับเราจะสปาช่วงล่างด้วยนะครับคันนี้นะครับดูครับอันนี้นะครับอยากจะเพื่อนๆจำช่วงล่างต้นที่มาไว้ดีนะครับอยากจะได้เห็นว่าการล้างช่วงล่างแบบละเอียดมันเป็นแบบนี้นะครับดูครับช่วงล่างต้นที่มาก็ตื้อว่าสกปรกนักมานะครับดูครับเราล้างทั้งหมดนะครับใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงนะครับเพื่อนๆดูครับการล้างช่วงล่างนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับงานแต่ละงานนะครับเราใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนนะครับดูกับชีดน้ำยาถึงใช้แรงดันน้ำชีดตามนะครับอันนี้แค่รอบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสปาแบบละเอียดเลยครับเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับแล้วก็มีไล่คนตามกันมาเยอะมาเลยว่า เอ็ม ดี คลินิกของเรานะครับมีกี่สาขานะครับมีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครจะเข้ามาใช้บริการนะครับที เอ็ม ดี คลินิกทั้งสองสาขานะครับต้องจองคิวเข้ากันมาล่วงหน้าตอนนั้นนะครับดูครับงานแต่นี้นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเราจะทอดรอล้างกันแบบนี้เลยครับเพื่อความสะอาดที่ลึกล้ำและก็ล้ำลึกนะครับดูครับตามชิ้นส่วนอลูมิเนียมแบบนี้นะครับปกติเราล้างไม่ออกนะครับตามวัวนงวัวน้อยครับเราเก็บรายละเอียดได้เม็ดเลยนะครับเอามาที่ เอ็ม ดี คลินิกครับได้ความสะอาดกลับบ้านไปแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูครับตามปั๊มบ่มปั๊มเบรกครับเก็บรายละเอียดให้หมดทุกจุดนะครับไม่มีตรงไหนนะครับที่เราไม่เก็บให้นะครับเพราะว่าอยากใช้งานออกมาดีที่สุดนะครับเราครับนักโอเลยนะครับรอบนี้เราจะเอาครับบางๆโอนะครับด้วยใช้โฟมสไลด์ครับแบบในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆเรียกมาเลยนะครับว่าพอเสร็จแล้วจะอยู่แบบไหนนะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่างานสปาช่วงหลังนะครับคันนี้ไม่ได้ผลกับสนิมนะครับถ้าผลกับสนิมกันแหละผมบอกเลยว่าช่วยว่านี่เยอะเลยครับดูกับความสะอาดหลังจากที่เราล้างแบบละเอียดนะครับอันนี้ก็ลงลิฟต์นะครับเพื่อจะพามาทำภายในโต๊ะนะครับดูครับอันนี้คือชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในนะครับเราทำความสะอาดให้ทางด้านในด้านนอกเลยนะครับไม่ว่ารถจะกี่ปีนะครับสามารถเอาข้าวมาสปาทีมที่คลินิกได้เลยกับการสปาก็คือการทำความสะอาดครั้งใหญ่นั่นเองนะครับเราไม่ได้ทำทุกวันนะครับการทำความสะอาดแบบนี้ครับดูครับอันนี้คือใต้ผมพื้นนะครับสิ่งทุกขับล็อกที่อยู่ในรถเรานะครับปกติครับเราจะเล่ไม่นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆเรานะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับทีเอ็มดีคลินิกของเรานะครับสามารถทำได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถยุโรปนะครับเพื่อนๆลองเลื่อนมาดูคลิปดูนะครับว่าคลิปที่นี้ครับงานเยอะมาๆนะครับอันนี้คือทำให้มาทุกจุดนะครับดูกับตามทรงตามโซโซองโซเอครับเก็บรายละเอียดได้แม่ชาติเลยนะครับพอทำเสร็จแล้วนะครับเราก็นำชิ้นส่วนวัสดุอุปกรณ์ภายในทุกชิ้นนะครับกลับมาประกอบใหม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พารถมาล้างซี่รถนะครับวิธีการล้างซี่รถอำนาจเรเราต้องล้างตามทรงตามโซก้อนนะครับเก็บตามโซก้อนไม่ว่าจะเป็นโซโลโก้หรือว่าโซแป้งประตูนะครับโซเหล็กโซหน่อยเก็บไม่เม็ดชาติเลยนะครับก่อนที่เราจะล้างซี่โดยรวมนะครับดูครับโซฟ้าตั้งมันก็เก็บรายละเอียดให้มาตุกจุดนะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่างานละเอียดงานเนียบเนียบนะครับผมเคยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับตำรวจเองตอนมานี่แล้วเจ๊เน้นความเปลี่ยนแปลงว่าตอนกลับเป็นแบบนี้นะครับดูกับอันนี้คือภายในก็ทำให้เม็ดชาติเลยกับตามเพ่งประตูประตูนะครับสอได้เก็บอะไรได้แบบนี้ครับพอทำเสร็จแล้วนะครับเราก็เวกยุงเวกยางอะไรดูนะครับและนี่ก็คือหลังจากถีสปาทำความสะอาดทีเอ็มดีคลินิกเสร็จแล้วนี่แหละที่ผมบอกว่าโอ้รถไม่ในงบลักพันนะครับผมเหมือนเพื่อนคิดดูนะครับไม่ต่างอะไรจากรถไม่เลยครับดูกับสภาพภายในกับแต้มเพ่งประตูตามหลังคาตามบงตามโบนะครับถ้าเคยนานเตรียมดีคลินิกเลยนะครับมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้โพสต์นี้นะครับให้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับผม
แล้วก็